สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเงิงพี่น้องมึงดูผู้ไอกิมันไปยืนอยู่ผู้ไอกิขี้ดื้อนะพี่น้อง
แก่แล้วบอกไงเนาะ
แกก็พอกินได้แล้วนะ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 มาตุกตุกอันนี้นะ
บ่าวขี่อีสา โอ้นอนหัวพึ่งหลาบสาบอยู่ผ่อนเลยพี่น้อง
อ้าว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 
เฮ็ดผู้ มึง
อ้าวอ้าวมีดนตรีพอได้แล้วเนี่ย
เอ้ยเอาตีจ้าโอ้พูนปุ
โอ้โยกแล้วพูดโยก้แล้ว
ยงามเด้
อืมอ้าวอ้าว
อืมโอ้ถ่ายังเนาะอะนะถ่าแม่งกระเบื้อสิบินบ่เด้อะนะ
อ้าวอ้าว เออเออ
โห
อ้าว
ตาไก่ใจ
<laughs> แม่แม่
เออช่วงอ้าวอ้าวอ้าว
เขา
ถ่านี่ก็มาแล้ว <laughs>
อืม
เออมันคือหาวแท้เนาะ
จานปลาจานท่านนี่
มาสบายดีป่ะลุงมาไหม
ใส่ปลาปีก
ไม่รู้
นั่นแหละนะคันนั้นให้สบายดีกะยากเห็ดดีๆงามงาม
สบายดีป่าลุง
งามงาม
สบายดีป่าลุง
นั่งตอมอบ
เออ บัดบักหม่ำจกมุกมานะแย่งกันสบายดีนะนะน้องอย่าขึ้นล้างลงมาลงมาลงมาอย่าลื่นกันบ่
นี่นี่มา
ฟิลแบบว่ากูมาก่อนนะหนูลงมาหนูหนู
เย้
อาโบ
เฮ้ยตั้งหัวหัวตั้ง
โอ
โม้
ย
ฮะ
ยัง
โมโม
เอาไหมน้องเอาเอาอีน้องสิลูกลงผู้
ลูกนี่ตายกึ่งดึงข้อหักลงไปเบิ่งตาขาดแดงแดง
เออ
พอดีเหลือง เสร็จ
มึงก่อนลูกทุกหัว
หมู กูจะไปกินบ่
ของมันจังสั้น
ที่ผ่านไป
ไม่ยังอะนะพ่อใหญ่
ต้มหอยเรือหาหน่วย
อืม
อืม
เอามาเฮ็ดใส่น่ะนั่ง
เฮ็ดใส่หมอบ่ยาย
เฮ็ดจะหมอค้างอ่ะเอาน้ำใส่น้อยหนึ่งมาขูด
กำลังทำอาหารแรงพี่น้องบอกห้ามมาจับกล้องให้หน่อยมามาอย่าอยู่ซื่อๆมามาเยี่ยนถ่ายคลิปนี่หอยลูกไว้ไว้ท้อนอะไร
อย่างเนี้ยนะ
ยังว่าคันมีบักหม่ำดอกมันไว้กันยังวะน่ะนี่จับนี่จับนี่
จำได้
จับในไรสักเหมือนบังจับโทรศัพท์นะเออจับนี่ให้มันเห็นนี่อืมให้มันเห็นถ้วยหมอ
น่ะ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 ใหญ่
ใช้ปลาแดกก่อนพี่น้อง
น้ำปลาแดกจะจักหน่อยเก่งนัวจะจักหน่อยแล้วก็มา
คือพุท เห็นอยู่แต่ว่าเห็นถ้วยเห็นหมออยู่แต่ว่า
นี่นะ
จะหมอค้างอ่ะเตรียมปลาใส่หมอหน่อยมาก
อืม
โอ้ยขี่ม้า
ขี้มูกบ่มี ไปละลองเท้าติงลิงติงลิง
มันจะปลาทงวิเศษแม่มาเห็ดพิงหลิงพิงหลิงนั่นน่ะ
<laughs> ธงวิเศษคือรองเท้า พ่อมันไปเอาเศษขี้มูกอีก ไปเสร็จดังเลยแกงทิ้มมันวะ
ใส่น้ำน้อยหนึ่งแต่ว่าย่าย
เออจะนั่งนั่งหนึ่งเอาขามา
ผักลูกหำ อันนี้เฮ็ดบดพี่น้อง
อีกนะเนี่ย ไปละหัวหลังอีก
โตป่วน อาหารแรงมื้อนี้พี่น้อง
แม ว
สิมีปิ้งปลาแล้วก็ซุปเฮ็ดบดพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
เอาล้างเขาได้น้ำบ่ได้ยาย
อืม จะได้นั่งอยาก
จ้ะ อีก
มื้อนี้เมนูหลายอย่างพี่น้องเอ้ยอยู่ครัวยายเงิง
จ้ะโอ้ ย เอาเลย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 โอ้ว่า
หันมายิ้มดูยาย
น่ะ มาทอกข้างหัวกูเลย
ใส่แย่ยิ้ม เกินความมาไต่อย่างไร
มันเสียบาเลย เออมันจะขึ้นมันอย่างนะ
บอกบักใจเอาคิงกับอะไรกันมาเด้อ
ใจยังอยู่ของน้ำค่ะ
อ่ะร้านกำลังเผาอยู่
ใช่ลูกล่ะ มึงกด โอ้ย คือนางงามแต่ลูก
ปลาน่ะ
นางงามอะไรล่ะ
ขาหมอเจ้าคงเลย
เออมันกะ
ยังกตีหมอหัวเท่าโง่
ยังหึง
หมอไม่ใส่เกลือโซ่คือเก้า
ปลาในใช่ลูก
เว้นกู
โอ้ยสมนั่นนี่มันไพ่นี่ หึ หัน
หัวเจอนะ
เดี๋ยวมันเห็นใส่กล่องจะเบิ่งดูหัน ไพ่อะนะคือมาขี้ล่าไอ้แท้นะ หูซิ่งซิ่งนะ <laughs> ออกแก้วออกแก้วอยู่ อ่ะเต้นเต้นทุยาสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุ
เออนั่นแหละ
งเอ อ
เออ
อืมปอดแล้ว
ป้าก็ขี้ดื้อเลยที่หัวจัก
คือเรื่องของคนเห็ดโตโตนะเห็ดใส่กล่องนะ
เออ
ก่อนใหญ่ละบาน
โอ้ยข้อข้อ
ก่อนหน่อยหนึ่ง ลิ้นหัวพี่น้องเอ้ย หึหึ
อ่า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 
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยงูไอ้กูเลย
โอ้ย
ขอปีปลาอีก
น่าใช้ปลาน่ะ
เอามันบ่ทันโผดเอาลงมันกับข้าวตัวนายอันนี้ มีแต่ปลาแดกหั่นแหละ
ปีหายตอนที่นะ
บ่ได้
อืมอืม
ปีหายแล้วเรื่อง
เอาไปป้อนไปป้อน ไปป้อน
มา
เจอปากจะเอิ้นมาก็เป็นเลยได้
เออ
เอาเข่ามาเอาเข่ามา
เอิ้นมาก็เป็นเนี่ยมื้อเช้านะ เพิ่นเพิ่นออกมานะ
ที่เขาเข่า เอานี่
อ้าข่าวนี่
พวกผู้ชงแหละนี่นะ โอ้
น่ะเฮ็ดขาวมันกาย เราบ่ค่อยนักขาวเรานักแต่นม เขาก็ฮ้อนอีพอก็แยกไปเลย มาดูแต่ป้อนวิธีป้อนหลานของเรานะข่มเหงให้กินได้พี่น้องเอ้ย
เอาเลย นอนลูกละเออ
นี่แหละจังว่าเวลาอัน อยู่ในผ้าขาวนั้นเราหมากหายนะพี่น้อง เราเห็นไผกินแนวกินแล้วเราหายนะ แนมเราแนมเบิ่งผู้นั้นผู้นี้พี่น้องเอ้ย
มันห่อลูก น่ะน่ะเอาเอาน่ะเอาเอาน่ะน่ะน่ะ
บ่แม่นเป็นคู่มื้อตั้งแต่เด็กน้อยคือกันอีกิคือกันน้อยๆนี่ก็ดิ
เอ้
อีอี
ห่อลูกละ
บักหูหลินน้ำบักบ่ฮะ
น่ะว่าแล้วมันห้อง
น่ะตัวดึงล่าง
จะได้ก็ตกล่างแล้วก็บ่ได้กิน
อืม โอ้กว้าง
โอ้ยมันดาดปากมันอีพ่อก็ดึงไปเลยเสียงหนึ่งเสียงสองขึ้น
บ่ได้ด่า
ตัวทำลอง
มันสิด่าแล้วบอกว่า
แน่เรียบร้อยลงตาราง
มันห่อนบ่จะมาถิ่มไปถิ่มมา
มันห่อนเลย
อ่าหัวมันแหละ มันจะถิ่มลงล่างนะ
แม่เบิ่งดูบัดดิ
เบิ่งกันยามันแหละ
เบิ่งมันชอง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
จีบ
บ่มี
เออ
เฮ็ดเพชรอยู่บ่น่ะ
อืม
หึ
อืม
พ่อละซ้ำ
โอ้มือขี้ดิน
อืม
มันฮ้อน
โอ้ยคำเดียวเลยพ่อเอ้ย
มากินเลยหมดเลยสิน้อง
มันบ่กะสิเหลือติ
เด็กน้อยมันน้อยมันอุ่นเนี่ยน้อยหนึ่งมันก็ฮ้อนนะ เดี๋ยวมันสิคือผู้ใหญ่มันผู้ใหญ่นะมือแข็งล่ะ
เบิดแล้วได้ลูกบ่ต้องกินดอกอดเอา อดเอาบ่ต้องกิน ถ้ากินกับข้าวเด้อ เด้อ
ต้องว่าเจ๊ไหม
แต่ละมื้อก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยวุ่นวายวุ่นวายกันอึกกระถึก
นึกกระถึกน้ำผู้น้อยหยัง
อืม
บ่ให้จี้อย่างไร เอาดิบลงไปยัง ย่างชุบเหรอ
ผดแล้วเสียปลาไปใส่แม่สิไปเอาปลาก็ลูกปะ
ปลาบ่ได้ข้างลาย เคี่ยเคี่ยชุบให้มัน ย่างชุบแห้งเลย
บางมื้อพี่น้องก็จนพิษกันหย่อนอีกิ เสียงเสียสวดเนี่ย
แล้วเราจะเอาไปแล้วแล้ว
ล่าง
อ่า ฮอดลูกฮอดฮอด ฮอดฮอด ฮอดฮอดฮอด บอกว่ามันฮอด สน มากูเลยมา
พอแล้วบ่
อ่า โอ้โห อืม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  อืม อืมอืม อืม อืม
อืม
เออ
อย่าเฮ็ดมันว่ะ
ไปสองตอนแล้วบ้านเนี่ย
อยู่ทาได้กระทานั่นแล้วมานอนกินเลย นี่ขามันนี่พี่น้อง อืม เซฟ คนดื้อ คนดื้อ
那马上
คนดื้อของแม่ ที่สุดของโลกเลยจึ๊ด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 
ต่อนะ
จ่ายแล้ว
ได้บ่
อืม
อ่ะต่อนะ
พ่อใหญ่ก็ญาติกินของร้านได้พี่น้องเอ้ย บ่ธรรมดาได้
เป็นหนึ่งที่หนึ่งบ่
ต่อหน้าว
<laughs> ร้านกินยังนี่มันจะกัดเข่งเดียวนี่
นะ 嗯，很快才那我过的。 <laughs>
ดื้อ
嗯，过过。
มาไว้พี่น้องสำนีเด้อพี่น้องเอ้ย